ชื่อนามสกุลด้วย
ชื่อสิริวัลล็อกวุดค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
อ่า ปวดหลังแล้วก็ลง
ปวดที่หลัง
แล้วก็ปวดเอ่อหัวเข่าแล้วก็ปวดตรงสะบัก
เข่า ปวดบ่าปวดเข่าปวดหลัง
ค่ะ
นี่คือสุขภาพปัญหา
ค่ะ
ปัญหาอย่างอื่นมีไหมจ๊ะ
การงานการเงินติดขัด
ก็การเงินนะคะ
การงานการเงินติดขัด
ค่ะการการงานไม่ไม่ติดขัดค่ะแต่การเงิน
แต่การเงินติดขัด
ค่ะ
อ่าครอบครัวโอเค
ค่ะโอเคค่ะ
ท่านเทวดา ให้คำแนะนำ คนอื่นไปสองคนไป ทำแท้งรับกุมารมาหนึ่งองค์ สักเก้ายอด สักสาลิกา และลงณหน้าทอง ทั้งหมดเกี่ยวข้องหรือเปล่า
สักยันต์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สาริกาด้วยกันใช่ไหมหนา
ค่ะ
ด้วย
ลงนั้นหน้าทองด้วยใช่ไหมล่ะคะ
ค่ะ
ด้วย
นี่แหละหนาท่านเอ๋ยขอเตือนเลยมนุษย์หนาหากใครสักละคราตัวเจ้าหนาศีลห้าครบไหมแล
ครบไม่ครบ
ครบ ครบมั่งไม่ครบมั่งอะค่ะ
นี่แหละท่านเอ๋ยจึงเตือนเลยนั่นแหละหนาใครไปสักอะไรนั่นแหละคราเข้าตัวหนาศีลห้าควรครบแลควรสวดมนต์ภาวนาแหละท่านเอ๋ยไปจนตายเลยขอเตือนแล
อ่าอันนี้ไม่มีใครแก้ได้เธอจะป้องกันได้ด้วยการรักษาศีลปฏิบัติธรรมศีลห้าต้องครบตลอดเวลาใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ค่ะ
โดยสุราเลยนั่นแหละหนาข้อผิดกามด้วยนั่นแหละคราอย่าทำเลยหนามุสานั่นเอ๋ย
เธอทำอาชีพสุราเหรอ
เอาค่ะ
ดื่ม
ดื่ม
ดื่มค่ะ
เป็นนักดื่ม ชอบดื่ม
ค่ะ
เลิกได้แล้ว ตามนี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมา ท่านเทวดาจะให้ เด็กไปเกิดกุมารไปเกิดเลยจะทำไงบ้าง
ให้เด็กไปเกิดน่ะท่านหนาเด็กสองคนใช่ไหมเล่าครา
ใช่แล้ว
กุมารอีกหนาหนึ่งใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
ค่ะ
เด็กสองคนสามสิบวันน่ะท่านเอ๋ยกุมารเลยอีกสิบวันนั่นแล
พร้อมหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่
อ่าภายในเดือนนี้ค่ะหลังเลือกตั้ง
เดือนพฤษภาคมนี้
ค่ะ
ไม่เกินปลายเดือน
หลังเลือกตั้ง
หลังเลือกตั้งอะค่ะ
หลังเลือกตั้งครับ
หลังเลือกตั้งอ้าวกลายเป็นว่าประมาณวันที่สิบห้าไปแล้ว
ค่ะ หลวงพ่อคะไปวัดเอ่อไปบวชใกล้บ้านได้ไหมคะ
อะไรนะจ๊ะ
ไปบวชใกล้บ้านได้ไหม
ไปบวชแถวบ้านได้ไหม
บวชที่ไหนก็ได้ตั้งใจบวชแล้วกัน
ค่ะ
บวชไม่ดีบวชไม่ตั้งใจไม่สำเร็จก็เหมือนเสียเวลาเปล่าๆตามนี้
ค่ะ
ท่านเทวดา เขาจะไปบวชแถวบ้าน และ ต้องการ ที่จะรู้ว่าเด็กจะเอาอะไรบ้างกินอะไรบ้าง
ไปบวชที่อื่นใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ค่ะ
ขอเตือนกันหน่อยนะ หากเจ้าไปบวชที่อื่นคราจะพ้นหนาหรือเปล่าขอบอกแล เพราะที่อื่นไม่เคยรู้เรื่องราวนั่น เทวดาไม่รู้กันนั่นแหละหนาไหนจะผู้มีบุญบารมีนั่นแหละคราคอยส่งดวงวิญญาณหนาให้นั่นแหละหากไปทำที่อื่นน่ะท่านเอ๋ยขอบอกเลยไม่ผ่านหรอกแล
บอกได้เลยว่าไม่ผ่าน
ด้วยสถิติใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่าเธอก็รับเป็นข้อมูลไปแล้วกัน
ค่ะ
ตามนี้
ยาวครับแม่ตอนนี้จะ
ค่ะ
เด็กชื่ออะไรกินอะไรบ้าง
เด็กสองคนน่ะท่านแล
ใช่แล้ว
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ๋ย
ไม่ทราบค่ะ
ครับหลวงตา
ต้องลุ้นนิดหน่อย เย็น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 
ขอโทษค่ะ
ถือว่า
แล้วทำไมมันไม่มาให้จบไม่สิ้นนะหลวงตา มันไปทำที่อื่นมันก็ไม่เหมือนตรงนี้อะครับหลวง
มันเป็นไรอาจจะเสียเวลาไปมาหน่อย
อ๋อ
แล้วก็ซ้อมซ้อมไปก่อนเธออาจจะไปทำกรรมอะไรไว้ที่ เขาเรียกอะไรไปกั้นคนไว้หรือเปล่า
ไม่เคยเลยหลวง
รู้ได้ไงต้องอย่างนี้แหละไอ้พวกที่เด็กมีปัญหาเนี่ยคือ แม่มาแล้วขอเลื่อนไปทางนู้นขอย้ายไปทางนี้ขอล่าช้าขอต่อรองอย่างนี้แสดงว่าเด็กก็มีกรรมเหมือนกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มาเองแหละไม่ต้องกลัว
ครับ
เพื่ออาจจะได้สองเด้งก็ได้ช้าอาจจะได้สองต่อ
ครับ
ตามนี้ชื่ออะไร
เชื่อครับหลวงตา
จ้า
ก็ไหนๆก็มันก็จะช่วยฉลุขันทอแล้วอ่ะเอากอไก่ขอไข่ขอคอควายไปเลยหลวงตา
สามคนกขค
ใช้หมดเลยเหรอครับ
ครับ
ดีมากกขคกินอะไร
ผมจะกินได้อีกแล้วหลวงตา
กินไปก่อนเลยเอาเอา
กินทุเรียนครับ
เอาทุเรียน
เอาน้ำทิ่มเลยอ่ะ
ทุเรียนทุเรียนสามภู
เอาน้ำทิ่มเลยอ่ะ
ใจะเย็นๆอะไรได้เอาไว้ก่อน
ครับกินทุเรียนครับ
อันนี้เป็นชายหมดเลยเหรอหลวงพ่อ
ผู้ชายล้วนไงก็ขอคอ
ครับ
ทุเรียนสามภูตามนี้
ไม่ใช่สามลูกเหรอหลวงตา
สามลูกมันเยอะไปสามภูพอแล้วพระฉันมากไว้ดีไปใส่บาตรเลยตามนี้
ครับ
อ้าวกินอะไรบ้างก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดอะไร
กินครับ
ว่าไป
กินข้าวผัดกะเพราเผ็ดๆนะหลวงตา
อ่ากะเพราเผ็ด
ครับกินต้มยำกุ้งนะครับ
ต้มยำกุ้ง
ครับ พอแล้วแหละหลวงตา
อ่าจัดไป น้ำหนมเซเว่น
ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาครับ
ใส่อะไร
แต่ชุดทหารเลยหลวงตา
สามชุดเลย
ครับ
ลายพรางสามชุด
ครับ
อ่า อ้าว ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
ว่าไป
ใจอยากปล่อยเสือเลยอ่ะหลวงตา
โอ้
หาเสือไม่ได้
เสือขย้ำหัวมันเลยใช่ไหม
เขาพูดกันอยู่คงคามคงคามมาแหกข้องอยู่คนเดียวเนี่ย
เออไม่เป็นไร
พาชาวบ้านชาวช่องเขาอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เสียเวลา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแหกขี้ตามาแล้วไม่ทำมาหลวงตา
ช่างมันช่างมัน
ชุดทหารแล้วเอาพกปืนพกอะไรด้วยไหม
อย่าพึ่งบางทีอะไรช้าๆจะมีอะไรแถมก็ได้ ตามนี้
อย่างนั้นเหรอหลวงตา
เออเอออย่าพึ่งไป อย่าพึ่งไปสรุปก่อนเดี๋ยวมันไปเดี๋ยวมันก็รู้เองแหละ
ครับ
ตามนี้ อ้าว ปล่อยสัตว์อะไรบ้างปลากบกุ้งกุ้งไม่มีปลากบเต่าเปล่า
อืมปล่อยหอยขมดีกว่าครับ
อ้าวหอยขมกี่โล
หอยขมห้าโล
ห้าโล
ปลาหมอสิบตัวพอแล้วหลวงตา
โอเค สังฆทาน หนึ่งสองสาม
สามครับ
สามชุดได้เปล่า
ได้ค่ะ
โอเค อ่าอ่าไปเสี่ยงก่อน
เอาแค่ชุดทหารอย่างเดียวใช่ไหมไม่มีอะไรเพิ่มใช่ไหมครับ
ไม่มีก็ภายในพฤษภาคมไงใช่ไหม
ค่ะ
ไม่รู้อ่ะหลวงตา
ภายในเดือนนี้ค่ะ
ภายในเดือนนี้อ่าอ่าอ่าเธอเป็นคนจังหวัดอะไร
ค่ะ เอ่อตอนนี้อยู่ชนค่ะ
อุบลเหรอ
อยู่ชนครับ
ชนค่ะ
อยู่ชลบุรีอ่าอ่าอ่ามันก็มีที่ไปอย่างนี้ถ้า
ลพบุรีครับ
เธอจะไปบวชไปบวชบ้านบึงดีกว่า
บ้านบึงเหรอคะ
เออบ้านบึงอ่ะบ้านบึงเธออยู่ใกล้บ้านบึงหรือเปล่า
ก็อยู่ใกล้อะค่ะ
เอาไปบวชบ้านบึงเลยดีกว่าวัดอะไรวัดพัทันตะนั่นแหละ
เอ่อ วัดอะไรนะคะ
พัทันตะ
พระทันตะ
อ่าไม่เป็นไรตามนี้แหละแล้วจดไปให้มัน
ค่ะ
ไปได้บ๊ายบายอาจจะได้ดีก็ได้ไม่มีปัญหา อย่า
อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่าทำตาเหมือนคนหมดหวัง
อืม
ชีวิตยังมีหวัง เข้าใจเปล่า
ครับ
อาจจะเปลี่ยนเป็นคนดีก็ได้ตามนี้
ครับ
บ๊ายบาย
ครับหลวงตาลาก่อนนะครับ
จ้าขอโชคดี